สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รู้ดีกว่า Podcast วันนี้ผมจะมาคุยกับทุกคนเรื่องเทรนด์ที่โผล่เต็มโซเชียลช่วงนี้ กินแมงกะพรุนหัวกระสุน ใช่ครับ เจ้าตัวใส ๆ ที่หลายคนเรียกว่านักฆ่าแห่งทะเลนั่นแหละ เอามาดองซีอิ๊วกินสดๆ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเสียงเคี้ยวกรุบกรุบดังเต็มคลิปยอดวิวเป็นล้านคนแชร์กระหน่ำแล้วผมก็นั่งคิด เอ๊ะ นี่มันสัตว์ที่พิษร้ายแรงสุดๆ ไม่ใช่เหรอ กินได้จริงเหรอ หรือเขากินเพราะมันเป็นเทรนด์เฉยๆ วันนี้เรามาคุยกัน ห้า นาที ผมเล่าให้ฟังแบบชัดๆเลย เจ้าตัวนี้ชื่ออังกฤษว่า box jellyfish หรือบางคนเรียกแมงกะพรุนกล่อง หน้าตาอาจดูใสๆไร้พิษภัย แต่จริงๆ แล้วมันถูกขนานนามว่านักฆ่าเงียบแห่งทะเล เพราะหนวดเล็กๆ ของมันมีพิษแรงมากจนสามารถทำให้หัวใจคนหยุดเต้นได้ในไม่กี่นาที ถ้าโดนต่อยแล้วไม่ได้รับการช่วยเหลือทันมีสิทธิ์เสียชีวิตได้เลย ในไทยเองก็มีนะ เจอแถวภูเก็ตเกาะสมุย และบางชายหาดทางภาคใต้ โดยเฉพาะช่วงฤดูฝนหรือน้ำขึ้น ซึ่งเป็นช่วงที่ต้องระวังเป็นพิเศษ เหตุผลมันง่ายมากครับ เพราะมันไวรัลนั่นแหละ ช่วงนี้ TikTok กับ Facebook เต็มไปด้วยคลิปรีวิว บางคลิปเป็นสาย เอ เอส เอ็ม อาร์ เคี้ยวโชว์เสียงกรุบกรุบบางคลิปก็ทำเมนูดองซีอิ๊วแบบเกาหลี กินสดๆ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด คนดูเป็นล้านแชร์กันรัวๆ เพราะมันทั้งแปลกและท้าทาย บางคนซื้อมาลองตัวหนึ่งราคาหลักพัน ถามว่าเพราะมันอร่อย ไม่หรอกครับ ส่วนใหญ่เพื่อทำคอนเทนต์มากกว่าจากที่ผมไปไล่ดูรีวิว ส่วนใหญ่บอกตรงกันว่าเนื้อสัมผัสนุ่มเด้งๆ คล้ายวุ้น แต่มีความกรุบเหมือนเอ็นหมู รสชาติเกือบจะจืดสนิท ต้องพึ่งซอสหรือเครื่องจิ้มจัดๆถึงจะมีรส ถามว่าอร่อยจนต้องลองให้ได้ไหม ส่วนมากก็บอกว่ามันก็แปลกดี แต่ไม่ได้อร่อยจนว้าว พูดง่ายๆเลย สิ่งที่ขายไม่ใช่รสชาติ แต่เป็นความตื่นเต้นที่ได้ลองของแปลกและอันตราย ตรงนี้แหละครับที่ต้องคิดเยอะ แมงกะพรุนหัวกระสุน ไม่ใช่แมงกะพรุนธรรมดาที่เอามาทำยำในร้านอาหารทะเล ถึงจะถอดหนวดที่มีพิษออกแล้ว ถ้ากำจัดสารพิษไม่ถูกวิธีก็ยังเสี่ยงมีพิษตกค้างในเนื้อ วิธีเตรียมส่วนใหญ่จะใช้การลวก ต้ม หรือดอง ซึ่งช่วยลดความเสี่ยง แต่ก็ไม่มีใครรับประกันว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ยิ่งถ้าเป็นของที่ซื้อมาทำเองแบบไม่รู้แหล่งที่มาความเสี่ยงยิ่งสูง อีกอย่าง ประเทศที่กินแมงกะพรุนกันเช่นญี่ปุ่นหรือเกาหลีเขาใช้แมงกะพรุนอีกสายพันธุ์หนึ่งที่พิษอ่อนกว่ามาก ไม่ใช่ box jellyfish แบบที่เราเห็นในคลิป เอาจริงๆ ถ้าถามผมถ้าอยากลองเพราะอยากรู้รสชาติจริง ๆ ก็ควรเลือกจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเท่านั้น และให้คนที่รู้จริงเตรียมให้ แต่ถ้าจะเอาความปลอดภัย แค่ดูคลิปแชร์ต่อแล้วบอกเพื่อนว่าโอ้โหคนกล้ากินก็มีนะ ก็น่าจะพอแล้ว <laughs> วันนี้ก็อยากมาเล่าให้ฟังว่าแมงกระพรุนหัวกระสุนที่เห็นในคลิปไวรัลมันคืออะไร อร่อยไหม และทำไมคนถึงกล้ากิน แล้วคุณล่ะ ถ้ามีโอกาสจะลองไหม หรือพอแค่ดูคลิปก็พอ ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วย แล้วกดติดตามรู้ดีกว่าไว้ด้วยนะครับ ครั้งหน้าผมจะมาเล่าเรื่องกินสุดแปลกที่คุณอาจคาดไม่ถึง แล้วเจอกันใหม่ครับ